สัมพุทธัสสะอิมัง สุปะชยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุตกังวรัง
อุตกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ภูเชมะ
ภูเชมะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมปัจจัย
พร้อมปัจจัย
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมปัจจัย
พร้อมปัจจัย
กับทั้งบริวาร
ทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
บิดามารดา
และปวงญาติ
ญาติ
อุปัชฌาย์ และอาจารย์
และอาจารย์
ทั้งทวยเทพ
ทั้งทวยเทพ
และโลกบาล
และโลกบาล
ยมราช
ยมราช
มนุษย์มิตร
มนุษย์มิตร
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
ผู้เป็นกลาง
ผู้เป็นกลาง
ผู้จองผลาญ
ผู้จองผลาญ
อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
กาลนานเทอญ เอาประเคน เนี่ยผู้ชายเนี่ย จุ้ย เอาดินาทินก็ได้
มานี่ถวายนี่มานี่เลยอาจารย์ใครมาถวายอาจารย์เข้ามา ลูกๆอ่ะลูกๆเข้ามาเข้ามา ลูกๆถวาย
พี่นุชอ่ะ
เออเข้าไปอ่าลูกๆเข้ามาให้หมดลูกหลานเข้ามาให้หมดจ้ะ มามาถวายกันอาจารย์หยิบข้าวก่อนเออ อ่าทีละถ้วยครับ อ่าสาธุสาธุ
อันนี้ค่อยเสิร์ฟทีหลังเลยนะ เพราะเราใส่น้ำแข็งอันจะ ได้จ้ะ ยายตื่นป่ะ รู้เรื่องหรือเปล่านะ
ตื่นไหมน่ะ
นอนอยู่น่ะ
หลับแล้วแม่
หลับเหรอมั้ง
ไม่รับ
ไม่หลับเหรอ
ตื่นแล้วเออเอามาคนเดียวไปขนาดนี้
ออกได้เหรอ นั่งเก้าอี้ได้เหรอ
ไม่ได้ตัวแข็งปื้อ
ได้ปะ
เฮ้ยแต่เขาเคยนั่งอ่ะ
ได้ก็ได้ ใส่เสื้อนะเสื้ออยู่
เฮ้ยแม่ตาหนูเก็บความแม่ตาหนู
อ่ะ ไหนอ่ะ ไหนแว่นตา
เอาเตียงยาย
เอาไอ้ อ๋อ เอาไอ้นั่นน่ะ เอารถเราให้นั่งบนนี้ พระฉันให้เสร็จก่อนเจ๊ของมันไม่หลับ พระฉัน